เดี๋ยวพวกเรา3คนจะเดินทางไปทะเลที่ญาจางกันเองนะคะทุกคน
มีความสุขอย่างนี้ โอเค ตอนแรกกะจะไม่ไปแล้วญาจางเนี่ย เพราะคุณสาบอกว่ามาด้วยไม่ได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย แต่ voucher ที่ซื้อมามันจะหมดอายุแล้วโอเค ไปก็ไป You got this.
กระเตงแฝดตะลุยฟัด ฮัลโหล ถึงสนามบินแล้ว เดี๋ยวพวกเรา3คนจะเดินทางไปทะเลที่ญาจางกันเองนะคะทุกคน ถามว่าแม่ลากกระเป๋ายังไงก็เข็นรถเข็นแล้วก็มีกระเป๋าอีกหนึ่งใบก็ข้างละใบจ้า เราไปเที่ยวแบบธรรมดาโลกไม่จำใช่ปะแม่ต้องพาลูกมาผิด terminal นี่เรากำลังจะไป domestic terminal กันนะ เมื่อกี้หม่ามามา international หม่ามาเบลอ เราขึ้นเครื่องแล้ว เรามาถูก terminal แล้วไม่ตกเครื่องแล้ว
เกือบไปแล้วด้วยความเคยชินนะ ไปแต่ International Terminal ดีนะรู้ตัวเร็ว เลยโบกแท็กซี่ไปอีก Terminal ทัน อีลุงตุงนางมากอะแม่
แน่นเลย ใช่ไหมคะ แน่นเลยใช่ไหมคะ หม่ามาอยู่ตรงนี้ หม่ามานั่งอยู่ตรงนี้หม่ามานั่ง เพราะว่าหมาจะได้อยู่ใกล้ๆเทสันไงเพราะคนมันเยอะมาก ขึ้นรถบัสไปนั่ง airplane นั่ง airplane ใช่ เทไปนั่ง airplane ไหม นั่ง airplane อ๋อ รัดเข็มขัดยังคะ รัดแล้วนะ โอเคเก่งมากไทสันรัดเข็มขัดยังสันรัดเข็มขัดยังไง อ๋อรัดอย่างนี้เหรอ โอเค ถึงแล้ว ถึงแล้วเหรอ
มีความสุขอย่างนี้
โรงแรมดีมากเลยอ่ะ ว้าว คุณชายคะ คุณชาย นะอุ้ยอ้าวอ้าวไม่เป็นไรเก่งมากลูกมาสันเดินนำเลยนี่ห้องพักเราตรงนี้
รีสอร์ทเนี้ยพิเศษตรงที่มีบริการนวดฟรีค่ะ แถมมาให้กับห้องเลย คือจองห้องแล้วไปใช้บริการนวดเขาได้ ตอนแรกก็กลัวนะว่าเด็กๆจะอยู่ได้เปล่า หอบแฝดกันไปเอง3คนแบบนี้ล่ะ แม่สู้
2 คืนค่ะมาม่าจะต้องรอด แต่มันดีมากเลยอะถ้าไม่ใช้นะเสียดาย voucher แย่เลยอะ เหตุที่มาเนี่ยนะ ไม่ใช่อะไรเลย คือเรามี voucher ที่หมดอายุไปตั้งแต่ปี 2022 ก็ขอเลื่อนเข้ามาเป็น 2023 ตอนนี้ 2024 แล้วไง เลยต้องรีบใช้ สนุกเหรอลูก โอ้โห กินไอติมไหมอยากกินไหมใครอยากกินไอติมยกมือ คนนี้ อ๋อ คนนี้อยากกินไอติมไหม ไหนดูซิไหนไทสันเปิดไหม โอ้ย
หนีเที่ยวกับลูกเองมันก็ชิลอีกแบบนะ แต่เอาจริงแอบคิดว่าลูกอะเลี้ยงง่ายขึ้นเวลาเรามาเที่ยว คืออยู่บ้านนะหัวฟูเลย ทั้งงานบ้านทั้งต้องหากิจกรรมให้เด็กๆทำ มาเที่ยวนะ ข้าวก็ไม่ต้องทำ แถมกิจกรรมเด็กๆก็มี เฮ้ยแม่ชอบมาก
นี่ไงมีห้องดูหนังอยู่ข้างห้องกินข้าวเลยนี่ห้องดูหนัง เด็กๆเทวินนั่งก่อนอะเทวินนั่งลง เดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยวให้นั่ง รอช้อนเน้นช้อนหมามาช้อนหมามา เดี๋ยวรอก่อนนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดมือก่อนค่ะเช็ดมือเช็ดมือก่อนลูก อุ้ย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 ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะเอากิน juice กิน juice ขอใช่จะบอกว่าหลังจากที่เที่ยวเยอะๆมาแล้วเนี่ยเราจะต้อง baby proof the room เวลามาถึงเอ้ยหยุด ขนาด baby proof the room แล้วนะมันยังซนมันยังซ่าได้เลยกลับไปสิ่งที่จะบอกก็คือเวลามาถึงแล้วเราต้อง baby proof the room ไม่งั้นเด็กจะทำของพังต้องหยิบของที่เขาจะทำพังออกให้หมดก่อน ดูความซ่าของมันดิมันเหมือนแบบหาของหาเรื่องยุ่งตลอดเวลาฮัลโหลสวัสดีค่ะเช้าวันใหม่แล้วเพิ่งชงนมให้เด็กๆเสร็จพอมาถึงเราก็แบบเซตนะว่านี่คือมุมชงนมล้างนมอย่างอื่นก็นี่ห้องเรา นี่ ไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่กันไปกินอาหารเช้าเดี๋ยวเรารอรถบัสมารถบัสมายังไม่ใช่รถบัสรถกอล์ฟรถกอล์ฟ รถกอล์ฟ not รถบัสรถกอล์ฟ no ไม่ใช่รถบัสรถกอล์ฟ มาทำไมนะ มานั่งนี่แล้วเทวินเทสันนั่งไหน นี่เราอยู่บนรถอะไรคะ
กิจกรรมที่โรงแรมก็น่ารักมาก ไม่มี Kids Club ค่ะ แต่เป็นการให้เด็กอยู่กับธรรมชาติ ไปเก็บไข่ ไปให้อาหารไก่ ให้อาหารแพะ แล้วก็เอาไข่เนี่ยมาทำอาหารเอง
ถอยหลังชนต้นไม้
โอ้ เอาจริง แค่เห็นเขาสนุกเราก็มีความสุขแล้วอะ
โอ้แกะเองเลยเหรอ แกะได้ไหม โอ้แกะเองได้ด้วยเหรอโอ้โห
เราก็สามารถเนอะมาเที่ยวกันเองกับลูก เลี้ยงลูกไป ถ่าย vlog ไป แม่ทำตัวเหมือนตัวเองมี10มือ
ไทสันลงแล้วไทสันเล่นน้ำ เป็นสระเด็ก ปลอดภัยมากเลย แม่ก็นั่งเฝ้าไปนะคะ นี่วันนี้อยากบอกโชว์ ธีมเราต้องชุดเข้ากันเสมอชุดว่ายน้ำก็ยังเข้ากันเลยค่ะ ชุดหนาเห็นไหมลายเดียวกัน <laughs> เห็นไหม มีเด็กง่วงมากกินไปจะหลับไปหนึ่งคนนะคะ เฮ้ยหลับง่วงเหรอ วันสุดท้ายค่ะ แม่เพิ่งรู้ว่าที่เนี่ยเขามีสปาให้ฟรี คือเราอะเข้าสปาฟรีได้เลย อ้าวตายละไม่ได้เข้าเลยนี่วันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวต้องรีบใช้อย่าเพิ่งเดี๋ยวมาม่าเปลี่ยนให้แป๊บนึงให้ฉัน come up แชะอ๋อแชะเหรออุ้ยมา ให้ฉันมาทาครีมกันแดดเร็วขึ้นมา มาหามาม่ามา แชะ เธอห้องน้ำมันน่ารักมาก ดูดิอ่างคือแบบอ่างลอยได้อ่ะ เออเจ๋งวะล่ะเนี่ยเด็กๆลอยได้ เล่นน้ำอยู่สนุกมากเลย เล่นน้ำทั้งวัน
อ้าวเพิ่งรู้ว่าจองห้องที่นี่นอกจากมีกิจกรรมให้เด็กๆแล้ว ผู้ใหญ่เข้าสปาได้ฟรีด้วย โหมารู้ตัววันสุดท้ายอ่ะ ก็เลยจ้าง babysitter ค่ะ ชั่วโมงละไม่ถึง 10 เหรียญแล้วก็ไปใช้บริการนวดฟรี ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่คุ้มจ้า
สงบมากเลยอ่ะ freedom เดี๋ยวไปนวดเท้ากับนวดหัว ปวดขา วิ่งไล่เด็กๆ โอ้กลับมายุ่งเหมือนเดิมแล้ว เวลาส่วนตัวอันแสนสั้นจบลงแล้วค่ะ จะออกจากโรงแรมกลับบ้านที่ไรต้องมีเสียน้ำตาทุกทีเลยดูสิ เดี๋ยวเรามาใหม่นะ โอเคไหม เตรียมตัวเช็คอินเควินได้อะไรอ่ะ ได้ bus เลยเหรอไทสันได้ค่ะมาม่ามีของเล่นใหม่ให้ขึ้นเครื่องนะ จะได้สบายๆเนอะแกะนะ เดี๋ยวต้องไปแกะบนเครื่องแกะยังไม่ได้ เดี๋ยวไปแกะบนเครื่องบิน แล้วเราก็จบทริปการมาเที่ยวกับแฝด3คนแม่ลูกแค่ตรงนี้นะคะ แม่จะขึ้นเครื่องกลับฮานอยแล้วค่ะกำลังวุ่นวายเลย นู่น โอ้ยไปแล้วไปแล้ว โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ติดตามหมามาได้ที่ Mama Honda นะคะ